อันนี้ตัดสินใจเสยเด้อเจ้าสิเอาไผให้บอกแน่สิเอาไผเทียงแท้เขาคุณหรือว่าฉัน หากรักเขาว่านั้นอย่าของเกี่ยวเที่ยวจ่าอย่าได้มาวนเวียนเปลี่ยนใจไปพุ่น คันสิทุนทางน้องอย่าเที่ยวมองจ้องคุณ ยามกลางค่ำกลางคืนไปบ้านนั้นบ้านนี้ คุณพี่สิจอยตายโอ้ย นะ จะรักใครบอกได้ไหมคุณพี่อย่ามาทำท่าทีมารวบรัดสองนาง ฉันจะได้ตัดสินใจเหมือนมังรักเขาไม่วางทางฉันบอกมา